สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้แนวทางของวันที่สามเดือนสองปีหกแปดนะครับ เชฟหนุ่มทำคลิปช่วงประมาณสักเกือบจะสามทุ่มแล้วนะครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม คำเตือนนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับผม ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับผม เก้าหกหก ห้า หก ศูนย์ห้า นะครับ ฟรีนะครับผม ในกลุ่มไลน์ก็จะมีแนวทางวางให้หลายๆแนวทางนะครับ ทั้งหุ้นทั้ง ลาวทั้ง นิเคอิทั้งหุ้นไทยนะครับก็ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไลน์เชฟหนุ่มเข้ามาได้นะครับผม เดือนนี้ให้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับผม ฟรีนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลของวันที่สองกันก่อนนะครับผม วันที่สองเชฟหนุ่มให้เดือนเด่นที่สี่ ห้า หก แปด วิ่งลูกที่สี่ เฉพาะกิจออกห้า หนึ่ง สี่ กับ สาม เจ็ด ก็สี่มานะครับแต่จับคู่ให้ไม่เข้านะครับผม พิเศษออก หก สอง ศูนย์ กับ หนึ่ง สอง ก็ไม่เข้านะครับผม ตายสนิท ปกติออก ห้า หนึ่ง เจ็ด กับ เก้า เจ็ด ก็ไม่เข้าอีกครับผม วี ไอ พี ออก สาม เก้า ศูนย์ กับ สอง หก ก็ไม่เข้าอีกครับผมวันนี้ตายยกหลังครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยนะครับที่ตามเชฟหนุ่มวันนี้ วันนี้ไม่เข้าจริงๆครับผม สูตรไม้ <coughs> ไม่เข้านะครับเดี๋ยวตามต่อของวันที่ วันที่สามนะครับผม วันที่สาม ครับผมสำหรับวันที่สามนะครับแนวทางวันที่สาม ศูนย์ สามนะครับผม ทับ ศูนย์ สอง ครับหก แปดนะครับผม ฮานอย วัน นี้นะครับผม รวม สี่นอย เด่นนะครับผม เด่นของวันที่ เด่นที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็แปดนะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับวันนี้ จับชุดนะครับผม ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้านะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้านะครับ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับผม <coughs> โอ้ยเชฟหนุ่มก็ยังไม่หายไอดีเนาะ สำหรับแปดก็จะเป็น แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แล้วก็ แปดสามนะครับ คู่เบิ้ลนะครับผมศูนย์ศูนย์นะครับผม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็ แปดแปดนะครับ ชุดสามตัวนะครับผม แปด ศูนย์ห้านะครับผม <coughs> เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า เนี่ยจะเป็นห้า ศูนย์ ห้าศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เจ็ด ครับผมมีประมาณนี้แนวทางของวันที่ เอาสี่ตัวมาจับเป็นสามตัวเนี่ยสี่ตัวเด่นมาจับเป็นสามตัวครับใครชอบถ้าใครไม่ชอบชุดที่เชฟหนุ่มจับก็เอาสามารถจับเอาเองได้นะครับผม <coughs> โอ้ย <coughs> ไอครับอากาศมันเย็น วันนี้วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับผม ศูนย์กับแปดนะครับ เด่นศูนย์กับแปดเน้นที่ศูนย์ครับศูนย์ห้านะครับผม ห้าแปด เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดอย่าลืมไปกลับครับชุดกลมๆนี้อย่าลืมกลับด้วยนะครับผม แล้วก็แปดศูนย์นะครับ แปดศูนย์ห้า <coughs> โอ้ย แล้วก็ เจ็ดแปดศูนย์ คู่เบิ้ลนะครับศูนย์ศูนย์กับแปดแปดนะครับผม ชอบตัวไหนตามตัวนั้นนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ก็อีกครั้งนะครับ <coughs> โอ้ย สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมที่ ไอ ดี ไลน์เชฟหนุ่มครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ก็เดือนนี้วันนี้ถึงสิ้นเดือนนะครับผมให้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ใครชอบแนวทางก็แคปไปดูหน้าครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ